2 เดือนแล้วนะคะที่ได้ทำการผ่าตัดไป เป็นยังไงก็ดูเอาเองสิคะ จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ จากที่กลัวมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าซึ้งใจมากๆนะคะ ที่คุณหมอทำตามคำพูดนะคะ ก็คือว่าแผลเป็นจะน้อยมาก แทบจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็แผลเราจะพักฟื้น แล้วก็คืนตัวได้เร็วมาก อันนี้ก็คุณหมอดูแลดีมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ หน้าเราเนี่ยที่หากินมาแล้วตลอดชีวิตนะคะ กับการที่จะต้องมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้องให้คุณหมอที่เราไว้ใจได้นะคะ คุณหมอก็บอกเลยว่าเขาจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คุณไม่ต้องห่วง ผมจะดูแลคุณ พูดตามหลักคือว่ามันไม่น่ากลัวเหมือนที่เราคิดที่เราเคยเห็นรูปศัลยกรรมอะไรต่างๆ ที่มันแบบว่า พันหัวพันอะไรเต็มไปหมด อันนี้ไม่เลยค่ะ หน้าเราก็ยังเป็นหน้าเรา หลังจากนั้นนะคะ พอฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ยังคุยได้เจ้ยแจ้ว คือใช้เวลา เท่าไหร่ไม่ทราบ แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็มีสติดีปกติไม่ได้error นะคะ แล้วก็ยังมาทานข้าวต้มคุยกันกับคุณหมอคุยกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ หน้านี่นะคะ หน้าเป็นของเรานะคะ ชีวิตเป็นของเรา ถ้าเราอยากจะรู้อะไรนะคะ ถ้าเราจะต้องเสียเงินแล้ว เราถามเข้าไปเลยค่ะ ถ้าที่ไหนเขารำคาญเราเขาตอบเราไม่ได้ คุณก็อย่าไปทำนะคะ เพราะว่าอันนี้มันหน้าของเรานะคะ เงินของเรานะคะ เราจะเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นหรือว่า ไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา ถามไปเลยค่ะ ซักไปเลยค่ะ อยากรู้อะไรซักไปเลยนะคะ จนกว่าจะพอใจ นั่นถึงจะเป็นสถานที่ที่คุณควรจะเลือก หมอและทีมงานต้องไม่รำคาญเรา เพราะเราจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุด ชื่อธีรพรคลินิก นี่มันโรงพยาบาลชัดๆนะคะ ใหญ่โตอลังการมากมาตรฐานเลยนะคะ มีมาตรการดูแลรักษาโควิดอย่างแน่นหนาเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ และพอเข้ามานะคะ ตั้งแต่ชั้นล่างก็มีพนักงานต้อนรับนะคะ ชั้นที่ 2สำหรับอย่างหนึ่งชั้นที่ 3สำหรับอย่างหนึ่งโอโถงกว้างขวางมาก ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าเข้ามาแล้วจะอับอับทึบๆนะคะ แล้วก็ที่เคยได้ยินมานะคะ เขาบอกว่าที่นี่ อาจารย์หมอชลธิศไม่ทำแล้ว ให้แต่ลูกน้องทำแต่คุณรู้ไหมคะว่าคำที่บอกว่าลูกน้องเนี่ยเป็นระดับอาจารย์ทั้งนั้นนะคะ ทุกๆคนเนี่ยเขาทั้งสอนทั้งดูแลคนไข้อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ ตกเย็นก็มาเข้าประจำที่นี่ เพราะฉะนั้นนะทุกคนจะเป็น specialist ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะทำตาบนตาล่าง facelock นะคะ ทุกคนเป็น special ทั้งนั้น เป็นระดับอาจารย์ทั้งนั้นนะคะ
ธีรพร